เห็นก็เล่นกล้องดิ
อืม อืม อืมมากเลย อืม อืมไม่มองคีย์บอร์ดด้วยครับเป็นไงแล้ว อืม นี่มืออาชีพ อันนี้ต้องให้เขาดูแน่นอน
เล่นสองมือเล่นสองมือ
อืม นี่ก็มอง อืม <laughs> นี่โมซาร์ทน้อยเป็นไงเล่า โมซาร์ท
ร้องด้วยร้องเก่งด้วย
นี่บริคีย์บอร์ดเลย
อันนั้นมีสิหนูเล่นเปียโนให้ดู
อืม